สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.4 ในวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนานั่นเองนะครับทีนี้นักเรียนครับ นักเรียนจะเห็นใน Mind Map หน้าจอที่จะเห็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องทำความพูดคุยกันเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนานะครับก็จะประกอบไปด้วย แรกนะครับองค์ประกอบของศาสนาประโยชน์ของศาสนา ประวัติ ศาสดาของศาสนาต่างๆหลักธรรมสำคัญเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของศาสนาต่างๆคุณค่าและความสำคัญของค่านิยมและจริยธรรมในศาสนาและมาสุดท้ายก็เป็นความหมายและประเภทของศาสนา นะครับนักเรียนจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ เป็น เรื่อง สำคัญ อย่างมากที่เราจะทำความเข้าใจ และทำความรู้จักเกี่ยวกับเพื่อนที่นับถือต่างศาสนาอันนี้สำคัญนะครับในการอยู่ร่วมกันซึ่งหลักของพระพุทธศาสนาก็มีอยู่หลักหนึ่งเช่นเดียวกันในการที่จะเอื้ออาทร การที่จะใช้ชีวิตการที่จะ ปฏิบัติกับเพื่อนต่างศาสนาเพื่อประโยชน์สุขเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองดังนั้นในหัวข้อของวันนี้เราก็จะมาทำความพูดคุยกับเพื่อนต่างศาสนาและเราก็จะไปประยุกต์ใช้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในภายภาคหน้านะครับ มาหัวข้อแรกก่อนนะครับที่เราจะพูดกันความหมายและประเภทของศาสนามันมีอะไรบ้างนักเรียนครับศาสนาหมายถึงอะไร ที่นักเรียนกำลังนับถือศาสนาอยู่ทุกวันนี้เราเข้าใจความหมายของศาสนาหรือเปล่าเราเข้าใจ ไปในทิศทางแบบใดฉะนั้นก็ต้องมาศึกษาและมาพูดคุยกันนะครับทีนี้เรามาดูความหมายเขาว่าไงครับความหมายของศาสนาศาสนาหมายถึงอะไรหมายถึงคำสอนที่ศาสดาสั่งสอนไว้ก็ต้องมานั่งทบทวนว่าเอ๊ะเรานับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยนักเรียนก็ต้องมี โจทย์มีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าแล้วศาสดาของพระพุทธศาสนานั้นคือใคร นักเรียนจำได้ไหมครับก็คือพระพุทธเจ้าทีนี้ก็ต้องมานั่งถามอีกว่าพระพุทธเจ้าศาสดาสั่งสอนอะไรไว้และเรานำคำสั่งสอนนั้นไปปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้น เพื่อความสุข หรือเปล่านะครับทีนี้เขาพูดถึง คำสอนขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวกับศีลธรรมและคำสอนขั้นสูงที่เกี่ยวกับปรมัตถธรรม นั่นคือคำสอนของศาสนาที่สอนไว้นะครับอย่างคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับศีลธรรมก็คือเช่นศีลห้าการรักษาศีลห้าการรักษาศีลแปด การรักษาศีลประจำวันพระอย่างนี้เป็นต้น แล้วถ้าเป็นปรมัตถธรรมขั้นสูงของพระพุทธศาสนาคืออะไรครับพระพุทธศาสนาของเราก็พูดถึงการหลุดพ้น จากความทุกข์นั่นก็คือนิพพานศาสนาคริสต์เขาพูดถึงอะไรศาสนาอิสลามพูดถึงอะไรศาสนาพราหมณ์พูดถึงอย่างไรเขาก็จะมีหลักธรรมไว้บ่งบอกของแต่ละศาสนานะครับ ทีนี้มาดูศาสนาแบ่งออกเป็นกี่อย่าง ในนี้เขาพูดถึง2ประเภท ศาสนาแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือเทวนิยม เทวนิยมก็คือศาสนาที่นับถือพระเจ้าก็แบ่งย่อยลงมาอีก ก็คือ2ประเภทได้แก่ เอกเทวนิยม หรือเอกเทวนิยม แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกเสียงเป็นเอกเทวนิยมศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวนะครับพหุเทวนิยมศาสนาที่นับถือพระเจ้าหลายองค์ ศาสนาประเภทที่2ก็คืออเทวนิยมไม่นับถือศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้า มีด้วยหรือศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้าเมื่อกี้เรายังพูดอยู่ว่านิยามความหมายกันว่าศาสนาหมายถึงอะไรศาสนาหมายถึงการนำคำสั่งสอนของศาสดา มาปฏิบัติมา ใช้มาเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตประจำวันจนกระทั่ง ทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ทีนี้เราก็มาถึงศาสนาแบ่งออกเป็น2ประเภทข้อที่2ที่เรากำลังพูดอยู่นี่ว่าเอ๊ะ อเทวนิยมเนี่ยศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้ามีด้วยเหรอเดี๋ยวเราคุยกันครับ เรามาดูเอกเทวนิยมก่อนบูชาพระเจ้าองค์เดียว ไม่มีองค์อื่นบูชาพระเจ้าองค์เดียวอย่างศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเขาจะมีอัลเลาะห์มีพระเจ้ามีก๊อด องค์เดียวนะครับ ไม่นับถือหลากหลาย พหุเทวนิยม บูชาในเทพเจ้าหลายองค์เรานึกถึงศาสนาหนึ่งก็คือศาสนาฮินดูศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์เราก็จะมีพระศิวะพระนารายณ์พระวิษณุพระพิฆเนศพระแม่อุมาลี พระแม่อะไรอะกาลีต่างๆมากมายเยอะแยะ ก็แยกกันไปนับถือแล้วแต่ว่าใครถูกจริตชอบองค์ไหนใครถูกจริต หลักธรรมของคนใดก็แยกกันไปนับถือก็มีเทพเจ้าหลายองค์ของพหุเทวนิยมอีกอย่างหนึ่งของศาสนากรีกโบราณนะครับก็นักเรียนคงจะเคยอ่านในการ์ตูนในภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เขาจะมีหนังออกมาต่างๆมากมายถ้าเราจับจุดและ คิดสักนิดอ๋อศาสนากรีกก็มีเทพเจ้าหลายองค์เช่นอะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะโพไซดอน เราก็ไม่ถนัด เรียกชื่อไม่ถูกมันนึกออกนะแต่มันเรียกไม่ถูก เทพเจ้าโพไซดอนเทพเจ้าโพเซอุส พูดผิดพูดถูกบอกด้วยนะ เมดูซ่านี่น่าจะไม่เกี่ยวเนาะ เฮอร์คิวลิสเกี่ยวไหม เทพเจ้าเฮอร์คิวลิสเทพเจ้าสายฟ้าอะไรพวกนี้ นะครับของกรีกเยอะแยะ แม้แต่ในการ์ตูนก็มีพบเห็นหลากหลายซึ่งเขาก็เอามาจากความเชื่อเอามาประดิษฐ์เป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นภาพยนตร์อะไรต่างๆมากมายก็ให้ทราบว่าอ๋อศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมเนี่ย หลากหลาย มันก็ย้อนกลับมาแล้วของไทยเราเป็นอะไร ของไทยเราเป็นอะไรเพราะว่าบางคนก็จะนึกไปว่าของเราก็นับถือเทพเจ้าหลากหลายนะอย่างเช่น แม่ตะเคียนแม่ตานี น้องไข่ อะไรล่ะท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ที่กำลังบูมอยู่ ต่างๆมากมายตรงนี้ไม่นับเป็นศาสดานะครับไม่นับเป็นพระเจ้าเหมือนกันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา จะบอกว่า ก็ไม่เชิงพระพุทธศาสนาของเรา ก็มีพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นศาสดาองค์เดียว ที่แตกออกมานั่นเป็นความเชื่อ ไม่นับเข้าไปในสู่กระบวนการของศาสนานะครับ อเทวนิยม อเทวนิยมหมายถึงอะไรไม่เชื่อ ในเรื่องของพระเจ้าก็ยกตัวอย่างเช่นพระพุทธศาสนาอเทวนิยมนี่เขาไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก ซึ่ง ในของเพื่อนต่างศาสนาเนี่ยก็จะมีคริสต์ มีอิสลามใช่ไหมครับที่เขามีความเชื่อ ในเรื่องของ พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกพระเจ้าสร้างน้ำพระเจ้าสร้างอากาศตรงนั้นเราก็จะไม่มาโต้แย้งกัน เพราะการโต้แย้งในส่วนของตรงนี้ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ในเรื่องของสันติภาพนะครับว่าเอ๊ะตามหลักวิทยาศาสตร์โลกเกิดมาอย่างนี้อันนี้เราอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงประเภทและลักษณะก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจในจุดนี้นะครับ พระพุทธศาสนา ไม่มีความเชื่อในเรื่องของการที่โลกถือกำเนิดมาด้วย พระเจ้าก็จะมีความเชื่อโลกเกิดมาตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ต่อมานักเรียนครับดูสไลด์ตัวนี้เพื่อใช้ประกอบในการศึกษาการแบ่งประเภทตามความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า ศาสนา ที่นับถือพระเจ้าเอาเราดูก็จะเรียกว่าเทวนิยมนะครับศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้าเรียกว่าอเทวนิยมเราก็ใจละเช่นศาสนาพุทธ นักเรียนเห็นข้างล่างไหมครับสไลด์จะเห็นคำว่า ศาสนาเชนศาสนาเชนนี่เกิดไล่เลี่ยกัน กับพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล นะครับก็มีแนวความคิดความเชื่อคล้ายๆกันกับพระพุทธศาสนา ทีนี้กลับมายังฝั่งของเทวนิยมนักเรียนจะเห็นแนวความคิดเขาว่าเขาบอกว่า พระเจ้าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์สร้างโลกสร้างสรรพสิ่งต่างๆมากมาย นะครับซึ่งศาสนาที่นับถือพระเจ้าแยกเป็นอะไรบ้างมาดู เอกเทวนิยม นับถือพระเจ้าองค์เดียว พหุเทวนิยมนับถือพระเจ้าหลายองค์อย่างที่บอกเมื่อกี้องค์เดียวมีใครบ้างศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ซิก เป็นต้นนะครับซิกกับพราหมณ์นี่ไม่เหมือนกันนะครับคนละศาสนาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ต่อมาพหุเทวนิยมนับถือพระเจ้าหลายองค์อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ก็เช่นศาสนาพราหมณ์มีพระศิวะพระนารายณ์พระวิษณุพระอะไรเยอะแยะมากมาย ก็กลับมายังฝั่งของเราอเทวนิยมที่ เชื่อ ตัวทีไม่เชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้านะครับศาสนา ที่ไม่เด่นชัดว่าเป็นเทวนิยม ในช่องก็ตารางความเชื่อ แยกให้นักเรียนได้เห็นและทำความเข้าใจ นะครับ ต่อมาองค์ประกอบของศาสนามีอะไรบ้างอะไรที่จะเรียกได้ว่าเป็นศาสนาอย่างที่บอกว่าแม่ตะเคียนแม่ตานี น้องไข่ท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเทพเจ้าได้ไหมก็ต้องมาดูว่า บุคคลเหล่านั้น เข้าองค์ประกอบตรงนี้หรือเปล่า 1. ศาสดานะครับเป็นผู้ก่อตั้งประกาศศาสนา 2. ต้องมีคัมภีร์มีคำสอน ก่อนจะเป็นคัมภีร์มันก็ต้องมีคำสอนก่อนแล้วรวบรวมมาเป็นลายลักษณ์อักษรค่อยมาเป็นคัมภีร์มีสาวก นะครับมีศาสนสถานมีพิธีกรรมศาสนิกชน ที่นับถือศาสนานักเรียนจะเห็นว่ายกตัวอย่าง ที่ครูพูดถึง แม่ตานีแม่ตะเคียนอะไรพวกนี้ เขามีหมดเลยยกเว้นอยู่ 3ข้อแรก เขาไม่ใช่ศาสดาครับ ไม่มีคำสอนแล้วก็ สาวกผู้นับถือสืบทอดก็ไม่มีจะมีแต่ความเชื่อนะครับจะมีแต่ความเชื่อแต่ละสังคมบริบทอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไป ต่อมาประโยชน์ของศาสนาครับเพื่ออะไรครับ ประโยชน์แรกเลยก็คือตัวเราเองให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงมีที่ยึดเหนี่ยวในการทำสิ่งดีๆนี่คือประโยชน์ของศาสนาต่อมาคือสิ่งประโยชน์ของคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้เกิดสันติภาพหรือที่เราเรียกว่าภราดรภาพนั่นเอง ประวัติของศาสดาและศาสนาต่างๆเราจะมาพูดคุยกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเรามาดูข้อนี้ก่อน หลักธรรม ของแต่ละศาสนา ที่จะใช้อยู่ร่วมกันอย่างพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็จะมีหลักเบญจศีลเบญจธรรมเบญจศีลคืออะไรสิ่งที่จะต้อง เป็นศีลที่ห้ามไม่ให้ปฏิบัติ5อย่างนะครับเบญจธรรมสิ่งที่จะต้องปฏิบัติ5อย่างก็เรียกว่าเบญจศีลเบญจธรรม แล้วก็มีอธิปไตย3ที่พระพุทธศาสนาได้สอนก็คืออัตตาธิปไตยการมีตัวตนการยึดตัวเองทำประโยชน์คุณงามความดีมองโลกมองจิตอาสาแล้วก็ยึด หลักธรรมในการ ครองตนครองการครองงานครองเรือน นะครับ ของเพื่อนต่างศาสนาเราก็คือศาสนาคริสต์หลักธรรมที่เราจะเห็นของเพื่อนต่างศาสนาคริสต์ ได้เห็นได้บ่อยๆก็คือบัญญัติ10ประการ ที่ เป็นบัญญัติที่ชาวคริสต์จะต้องปฏิบัติ ก็มี10ประการมีอะไรบ้างถ้าใครที่เป็นชาวคริสต์เขาก็จะทราบหากเราชาวพุทธเราไม่ทราบเราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเขามีข้อปฏิบัติอย่างนี้นะ อย่ามีพระเจ้าอื่น นอกเหนือจากก๊อดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่านับถือรูปเคารพอื่นนอกจากก๊อด อย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่เหมาะสม นะครับไล่ลงมาจนถึงข้อที่10อย่าโลภในสิ่งใดๆซึ่งเป็นของเพื่อนบ้าน นะครับ ต่อมา ชาวคริสต์เขาก็จะสอนในเรื่องของความรัก การอุทิศตัวความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีความรู้จัก ใกล้ชิดความสนิทสนมความรับผิดชอบต่อกันเป็นความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ นะครับ หลักธรรมของเพื่อนศาสนาอิสลาม1หลักจริยธรรม เขาสอนอะไรครับสอนให้ดำรงอยู่ในศีลธรรมรู้จักหน้าที่พัฒนาตนเอง นะครับซื่อสัตย์สุจริตคล้ายๆกันทุกศาสนานะครับ นักเรียนต้องทำความเข้าใจว่าแต่ละศาสนาเนี่ยเขายืนอยู่บนพื้นฐาน ของ เรื่องความดี การทำความดีละเว้นความชั่ว นั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานของแต่ละศาสนาก็จะคล้ายๆกันหลักปฏิบัติก็จะมีอยู่5อย่างนะครับ ใครที่เป็น เพื่อนอิสลามก็จะทราบอยู่แล้ว เราที่เป็นเพื่อนต่างศาสนาเขาก็ต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ อยู่ด้วยกันและปฏิบัติต่อกันได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูคุณค่าและความสำคัญ ค่านิยม นักเรียนครับในศาสนาเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือค่านิยมส่วนบุคคลกับค่านิยมของสังคม นะครับ เอามาดูจริยธรรม การแสดงออก และการปฏิบัติตนของบุคคลที่แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ถูกต้องในกรอบของศีลธรรมจริยธรรม2ประเภทจริยธรรมภายนอกกับจริยธรรมภายในภายนอกคืออะไรครับ จริยธรรมคือการแสดงที่แสดงออกให้เห็นได้ชัด สำนวนไทยจะมีสำนวนหนึ่งที่พูดว่า สำเนียงส่อภาษากิริยากริยากิริยาส่อสกุล อันนี้ก็จะเห็นได้ชัด คนเราจะนึกจะคิดจะพูดจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ออกมาจากจริยธรรมภายในและแสดงออกมาเป็นภายนอก ให้ทุกคนได้เห็น ลักษณะและค่านิยมของจริยธรรมนะครับเป็นค่านิยมที่บุคคลเลือกและยอมรับโดยสมัครใจ เวลาเราที่จะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะเห็นได้ว่าการนับถือศาสนาเนี่ยเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะครับ ไม่มีใครมาบังคับเราได้เราจะนับถือหรือไม่นับถือเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานแล้วก็สมัครใจนะครับก็เป็นลักษณะค่านิยมจริยธรรมก็ไล่ลงมาจนถึงข้อที่7จนกระทั่ง เป็นค่านิยมที่บุคคลปฏิบัติอยู่บ่อยๆถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็จะอะไรครับตักบาตรตื่นเช้ามาตักบาตรทำบุญถวายสังฆทาน อย่างเงี้ยทำอยู่บ่อยๆเป็นจารีต ลักษณะของจริยธรรม ไม่เป็นเชิง สัมพันธ์เปรียบเทียบขึ้นอยู่กับเงื่อนไข เช่นเวลา อย่างที่บอกเมื่อกี้เช่นเวลาเราชาวพุทธเราตื่นมาเราก็ใส่บาตรใช่ไหมครับ ถ้าคนที่ใส่บาตรเป็นประจำ พอถึงวันพระ เราก็ไปทำบุญที่วัด ถือศีลปฏิบัติ นะครับต้องเป็นแบบอัตตวิสัย ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริยธรรมที่แสดงออกอยู่บนพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์ ยึดตามสิ่งที่บุคคลเห็นว่าดีและถูกต้องสิ่งที่เราเห็นว่าอย่าทิ้งขยะนะต้องจะทิ้งขยะก็ต้องไปที่ถังเห็นไหมครับ เดินตามผู้ใหญ่ทำแบบนี้นะผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่สอนผู้ใหญ่กล่าวให้ทำแบบนี้นะยึดถือปฏิบัติตามนะครับ จริยธรรมลักษณะของจริยธรรมเป็นแบบข้อที่4เขาพูดถึงแบบหยุดนิ่ง ตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นข้อห้ามและบัญญัติ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเช่นเราชาวพุทธเราก็จะบอกว่า ศีลข้อที่1ถ้านับถือศีล5นะครับศีลข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ เราก็บัญญัติมางี้ไม่มีใครเปลี่ยนเพราะเป็นสิ่งที่ สั่งสอนมาเป็นสิ่งที่ปลูกฝังกันมา2ห้ามลักทรัพย์นะอย่าประพฤติผิดในกามนะอย่าพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบนะและสุดท้ายอย่าดื่มสุราเมรัยของมึนเมาทุกชนิดเห็นไหมครับ5อย่างนี้ของชาวพุทธและเพื่อนของศาสนาอื่นๆเขาก็เป็นอย่างนี้บัญญัติ10ประการของชาวคริสต์เขาก็เป็นอย่างนี้ ครับ บทสรุป ในประเทศไทยมีการนับถือศาสนาที่แตกต่างกันหลากหลาย นะครับ ศาสนาโดยทั่วไปแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือศาสนาที่นับถือพระเจ้าและศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้า ศาสดาของทุกศาสนาสอนให้ทุกคนปฏิบัติตามเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นคนดี อยู่ในสังคมได้ยึดถือจริยธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ในกรอบศีลธรรม สำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอเท่านี้ในการที่พบปะพูดคุยในเรื่องของความสำคัญของศาสนา อื่นๆที่นอกเหนือจากพระพุทธศาสนาเราที่เราส่วนใหญ่ชาวพุทธนับถือก็ทำความรู้จักกับเพื่อนต่างศาสนากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงพอแค่นี้สวัสดีครับ